รักนะคะ จะลองเล่นอันนี้ เขาเล่นยังไง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพาเมินนะคะ วันนี้หนูนาจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเวียงค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อพูดถึงอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะนึกถึงไดโนเสาร์ ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ว่าบริเวณที่ราบสูงที่อยู่ในเขตประเทศไทย ปัจจุบันนี้นะคะ จะเป็นที่ของไดโนเสาร์มาก่อน จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2519 มีการได้สำรวจแร่ยูเรเนียมในบริเวณอุทยานนะคะ
เดินนิดเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ระหว่างสำรวจนักธรณีวิทยาก็ได้ค้นพบซากกระดูก 1 ชิ้น ก็ได้ส่งเข้าไปให้ผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศสวิจัย ผลก็ปรากฏออกมาว่าเป็นกระดูกหัวเข่าด้านซ้ายของไดโนเสาร์ จากนั้นก็ได้ทำการขุดค้นกันจริงจังเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผา แล้วก็ที่นั่นมีน้ำตกด้วยค่ะ ไปกันเลย ด้วยความกว้างใหญ่ของเทือกเขาภูเวียงนะคะ กินพื้นที่ถึง 5 อำเภอด้วยกัน ถ้าเกิดทุกคนจะไปผาชมตะวันนะคะ ให้เปิด GPS เลยว่าไปผาชมตะวัน แต่ถ้าจะมาชมซากกระดูกไดโนเสาร์นะคะ ให้เปิด GPS ว่าอุทยานแห่งชาติภูเวียงค่ะ พอมาถึงนะคะ หนูนาเลือกมาลานกางเต็นท์ตากฟ้าก่อนนะคะ ซึ่งลานกางเต็นท์ตากฟ้านี้ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์โซนใหม่ เพิ่งเปิดให้บริการไม่นานมานี้ค่ะ โดยจะมีสระน้ำอยู่ข้างๆลานกางเต็นท์นะคะ ซึ่งบรรยากาศยามเช้าจะมีไอน้ำลอยขึ้นมาบางๆค่ะ ธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ
สะพานแห่งรักนะคะ รักใครให้พามาเดินสะพานนี้นะคะ <laughs> ดู ถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูเวียง ตรงนี้นะคะ ขับรถมานิดเดียวก็จะถึงน้ำตกตาดฟ้านะคะ ห่างจากจุดกลางเต็นท์นิดเดียวเองค่ะ ไปเลย200 เมตร เข้าป่าอีกแล้วจ้า เฮ้ยมีเห็ดด้วย อีก100 เมตรค่ะ <laughs> แต่เดินคนเดียวมันรู้สึกนานอะ เดินเข้ามาสักพักแล้วอะ100 เมตร เอง ระวังลื่นนะจ๊ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นทางลงไปน้ำตกนะคะ ลงไปนิดเดียวก็จะถึงน้ำตกแล้วค่ะ น้ำตกตากฟ้าค่ะ เป็นน้ำตกขนาดกลางสูงประมาณ 30 เมตร จะมีต้นกำเนิดมาจากลำห้วยตากฟ้านะคะ ไหลลัดเลาะตามป่าเขาลงมาในอ่างน้ำเบื้องล่างนะคะ
โอ้โห
จนกลายเป็นน้ำตกตากฟ้าอย่างที่เราเห็นในวันนี้เลยค่ะ
ตอนขึ้นก็ต้องปีนขึ้นนะดิ
แต่ว่าวันนี้นะคะที่หนูนามานะคะ จะเป็น เมษากรกฎามันจะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ไม่มีเลยจ้า ขับรถมานิดนึงนะคะ ก็จะถึงผาชมตะวันค่ะ ผาชมตะวันจะเปิดให้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตั้งแต่ 5:30 เลย และด้านบนนะคะ ก็มีบริการร้านกาแฟให้ด้วยนะคะ เนื่องจากผาชมตะวันนะคะ ตั้งอยู่ในทิศตะวันออก ผาชมตะวันเลยเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าที่สวยงามมากๆแห่งหนึ่งนะคะ ยิ่งปลายฝนต้นหนาวนะคะ จะมีทะเลหมอกให้นักท่องเที่ยวได้ชมดื่มด่ำธรรมชาติที่สวยงามทีเดียวเลยค่ะ
ดูวิวดิ ไม่มีอะไรบังเลยอะ สวยมากๆ ดูความวิวซะก่อน จะลองเล่นอันนี้
แล้ววันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหนูนาพามึนด้วยนะคะ เวลาลงคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ลากันแล้วค่ะกับผาชมตะวันนะคะ ดูวิวสวยๆเลยจ้า บ๊ายบาย
แล้ววิวข้างบนสวยมาก